ว่ากันด้วยเรื่องของความกลัว เชื่อว่าแต่ละคนคงจะมีความกลัวที่แตกต่างกันไป เช่น กลัวผี กลัวแมงมุม กลัวใต้น้ำ หรือแม้แต่สิ่งที่มีขนาดใหญ่เกินไป จนผิดธรรมชาติ ใครที่เคยดูคลิปพวกนี้ใน TikTok เนี่ย ผมว่าต้องมีสะดุ้งกันบ้างละ ซึ่งในจักรวาลของ Monsterverse นั้น ความกลัวไม่ใช่เพียงแค่อารมณ์ แต่เป็นประสบการณ์ที่สัมผัสได้จากเหล่าสัตว์ประหลาดยักษ์ที่ทรงพลังและน่าสะพรึงกลัว ซึ่งสัตว์ประหลาดเหล่านี้ไม่ใช่เพียงแค่ภัยธรรมชาติ หรือสิ่งมีชีวิตที่หลุดจากการควบคุมเท่านั้น แต่ยังเป็นตัวแทนของความกลัวที่อยู่ลึกในใจมนุษย์ เปรียบเสมือนกระจกที่สะท้อนให้เห็นถึงความกลัวที่แตกต่างกันไป ซึ่งในวันนี้ผมจะพาทุกคนมารู้จักกับพวกมันเหล่านั้นกัน กับรวมเหล่าสัตว์ประหลาดสุดหลอนจากจักรวาล Monsterverse จะมีตัวอะไรบ้าง และจะน่ากลัวขนาดไหนไปรับชมกันเลย เริ่มกันที่ตัวแรกกับไททันตัวใหม่ ที่หลายคนน่าจะคุ้นชื่อกันกับ Abaddon จาก Kong Survival Instinct เกมแนวแพลตฟอร์มแอคชั่นผจญภัยจากจักรวาล Monsterverse โดยจะเป็นเรื่องราวของคุณพ่อที่ออกตามหาลูกสาว ท่ามกลางซากปรักหักพังที่เหลืออยู่ จากเหตุการณ์ใน Godzilla vs Kong ซึ่งใน trailer เราจะได้พบกับ Abaddon หนึ่งในไททันที่เคยปรากฏเพียงแค่ชื่อใน Godzilla King of Monster แม้จะยังไม่รู้อะไรเกี่ยวกับมันมาก แต่จากที่เห็นใน trailer และบนโปสเตอร์นั้น บอกได้เลยว่าโคตรน่าขนลุก มันมีรูปร่าง คล้ายกับการผสมผสานระหว่างแมงมุมยักษ์กับหัวกะโหลกมนุษย์ ที่มีดวงตาขนาดใหญ่สีขาว 8 ดวง อยู่ทั้งสองข้างของหัว ตรงส่วนหัวของมันมีรูปร่าง คล้ายกับกรามบนของมนุษย์ และมีเขี้ยวขนาดใหญ่2อัน ยื่นออกมา ทรวงอกของมันมีลักษณะเป็นหลุม คล้ายกับเบ้าตาของมนุษย์ทั้งสองข้าง และมีหลุมกลางที่คล้ายกับเบ้าจมูก เป็นดีไซน์ที่ดูยังไง ก็ตั้งใจให้เป็นหัวกะโหลกแบบสุดๆ ดูจากในโปสเตอร์นี้ที่เขาปล่อยออกมา ถ้าตัดคำว่า Monsterverse ออกไปนี่เกมผีเลยนะ ถึงแม้เราจะยังไม่รู้อะไรเกี่ยวกับมัน แต่จากดีไซน์ที่ชวนขนลุก ผมคิดว่ามันก็เหมาะมากแล้วที่จะมาติดอยู่ใน list นี้ ตัวต่อมากับหนึ่งในไททันที่หน้าตาสยองไม่แพ้กันกับอัมฮูลุกจาก comic Godzilla Dominion คล้ายกับเจ้าอแบดอน มันเป็นหนึ่งในไททันที่เคยปรากฏเพียงแค่ชื่อใน Godzilla King of Monster ก่อนจะได้กลับมาอีกครั้งใน comic Godzilla Dominion ซึ่งมันได้เข้าต่อสู้กับเจ้าเบเฮมอธในป่าฝนอเมซอน ก่อนจะหักงาของเจ้าเบเฮมอธทิ้งโดยการฟาดเพียงครั้งเดียว เรียกว่าน่ากลัวทั้งหน้าตาและความสามารถจริงๆ ยิ่งในช่วงแรก ก่อนที่มันจะมีหน้าตาแบบใน comic ทางผู้ออกแบบอย่างคุณดูจอห์นสันได้ออกแบบให้มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ประกอบขึ้นมาจากปลาไหลขนาดยักษ์หลายตัว ที่ถูกเชื่อมต่อกันด้วยเส้นใยชีวภาพ แค่คิดก็ขนลุกละ นึกถึงภาพร้านขายปลาในตลาด ที่มีปลาไหลนอนอัดกันอยู่เต็มถังเลย ส่วนดีไซน์ของมันในปัจจุบันนั้นก็ไม่ได้หลอนน้อยไปกว่าแบบแรกเลย โดยมันเป็นไททันที่มีรูปลักษณ์ชวนขนลุกอย่างยิ่ง ร่างกายของมันดูคล้ายกับสิ่งมีชีวิตที่ประกอบขึ้นมาจากพืช และซากท่อนซุงที่ตายแล้ว ตัวของมันเป็นสีเทาหม่นเหมือนกับพืชที่เน่าเปื่อย ประกอบรวมเข้าด้วยกันเป็นก้อนเดียว ส่งผลให้มันดูเหมือนกับภูตผีแห่งป่าลึก ต้นไม้ขนาดใหญ่ที่ตายแล้ว จะโผล่ขึ้นมาจากหลังของมัน และยังมีเส้นใยสีน้ำเงินเรืองแสง ราวกับหลอดเลือดที่มีชีวิตแพร่กระจายอยู่ทั่วร่าง ส่วนของใบหน้ามีลักษณะคล้ายกับป่าโบราณ ที่มีดวงตาสีเหลืองขนาดใหญ่2ดวงอยู่กลางใบหน้า และยังมีตาเล็กๆอีก8ดวงอยู่ล้อมรอบ มาพร้อมกับลิ้นที่แหลมยาวชวนสยอง นอกจากดีไซน์ของมันแล้ว อีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้มันน่ากลัวก็คือความสามารถในการใช้พลังจิตของมัน ตามที่คุณดูจอห์นสันกล่าวว่าร่างกายที่แท้จริงของอัมฮูลุกนั้นมีเพียงแค่ส่วนหัวและกระดูกสันหลังเท่านั้น ส่วนที่เหลือของมันคือมวลพืชที่ประกอบขึ้นมาด้วยพลังจิตรวมไปถึงพืชที่ตายแล้วและมอส นอกจากนั้นมันยังสามารถขว้างส่วนต่างๆของร่างกายใส่ศัตรูได้ด้วยความเร็วสูง เหมือนกับที่ทำกับเบเฮมอธนึกๆดูแล้ว ตอนที่มันยังไม่มีร่างสมบูรณ์นี้กระสือชัดๆ ตัวต่อมายังคงอยู่กับไททันจาก comic อีกเช่นเคยกับคามาซอสจาก comic Kingdom Kong ในปี 2021 คามาซอสเป็นหนึ่งในไททันที่ถูกปลุกขึ้นโดยคิงกิโดล่าและได้เข้าปะทะกับทีมนักบินของโมนาชอย่าง G-Team เหนือน่านฟ้าเมืองซานดิเอโก ก่อนที่มันจะบินกลับไปยังฮอลโลเอิร์ธที่อยู่ใต้เกาะกะโหลก 2 ปีต่อมาคามาซอสและเหล่าค้างคาวลูกสมุนได้บินกลับมายังเกาะกะโหลกอีกครั้ง ในวันที่พายุปกคลุมเกาะจนมีแต่ความมืดมิดเพื่อเข้าจัดการกับคองและยึดครองเกาะกะโหลกเป็นของตัวเอง คามาซอสนั้นมีลักษณะคล้ายกับค้างคาวขนาดมหึมา ร่างกายของมันเต็มไปด้วยผิวหนังที่หยาบกร้าน มาพร้อมกับปีกที่ฉีกขาดที่เต็มไปด้วยกระดูกอันแหลมคม การที่เข่าของมันหักไปข้างหนึ่ง และยังมีรอยฉีกขาดบนปีกนั้น ยิ่งเสริมความน่ากลัวให้กับมัน ราวกับว่ามันผ่านการต่อสู้มาแล้วนับไม่ถ้วน ความน่ากลัวของมันนั้นไม่ได้มีเพียงแค่หน้าตา แต่ยังรวมถึงพลังและความสามารถ มันถูกจัดให้เป็นเดสทรอยเยอร์หรือไททันจอมทำลาย มันมีพลังเสียงโซนิกที่สามารถสร้างแรงสั่นสะเทือนให้กับอาคาร และทำลายศัตรูได้ในพริบตา เสียงกรีดร้องอันทรงพลังของมันนั้นไม่เพียงแต่สร้างความสับสนให้กับศัตรู ในการต่อสู้กับคอง มันได้ใช้เสียงของมันในการทำลายการได้ยินของคอง และอีกหนึ่งสิ่งที่น่ากลัวของเจ้าคามาซอสนั้น คือความสามารถในการควบคุมฝูงค้างคาว เมื่อพวกมันบินออกมาเป็นฝูง จะทำให้ท้องฟ้านั้นมืดลง ให้ความรู้สึกเหมือนโลกกำลังถูกกลืนกิน ด้วยความคิดที่ว่าคามาซอสต้องการจะดับแสงของดวงอาทิตย์ และนำพาโลกเข้าสู่ยุคมืดชั่วนิรันดร์ คามาซอสยังมีความน่ากลัวในแง่ของตำนานเบื้องหลัง มันเป็นค้างคาวแห่งความตายจากตำนานเมโสอเมริกัน ซึ่งชาวมายาเชื่อว่ามันมีความเชื่อมโยงกับการสังเวย ความตาย และรัตติกาล เนื่องจากมีค้างคาวมาอาศัยอยู่รอบๆถ้ำซีโนดอันศักดิ์สิทธิ์ทำให้ชาวเมโสอเมริกันเชื่อว่า นั่นคือประตูสู่ยมโลก หรือ Hollow Earth ด้วยตำนานและความเชื่อเหล่านี้ทำให้คามาซอสเป็นสัญลักษณ์ของสิ่งที่มนุษย์หวาดกลัวมาโดยตลอด นั่นก็คือ ความมืด ความตาย และการสูญสิ้น ตัวต่อมามันคือสัตว์ประหลาดที่หน้าตาเหมือนกับหลุดมาจากฝันร้ายกับ Bramble Ball จาก Monarch Legacy of Monster Bramble Ball มันเป็นสัตว์ประหลาดรูปร่างคล้ายหมูป่า ที่โผล่มาทักทายเคทแลนด้าด้วยความเป็นมิตรใน Axis Mundi ความหลอนของ Bramble Ball นั้นมาจากรูปลักษณ์ของมัน ที่ดูเหมือนกับหมูป่ายักษ์ผสมพืช คล้ายกับเหล่าสัตว์บนเกาะกะโหลกอย่างสเกอร์บัฟฟาโล มันมีฟันที่แหลมคมและงาขนาดใหญ่ ที่ยื่นออกจากปากและจมูก เขาที่งอกขึ้นมาตามตัวก็ไม่ใช่เขาปกติ แต่เป็นกิ่งไม้ที่เหมือนจะงอกออกจากร่างกาย ในแบบที่ดูบิดเบี้ยวและไม่เป็นระเบียบ สิ่งเหล่านี้ทำให้แบมเบิลบอลดูเหมือนสิ่งมีชีวิตที่ผิดธรรมชาติราวกับหลุดมาจากฝันร้าย นอกจากนั้นพฤติกรรมของมันก็น่ากลัวไม่แพ้กัน แม้ว่าในช่วงแรกมันจะดูสงบและไม่สนใจมนุษย์ แต่ทันทีที่เคทแลนดาเคลื่อนไหว มันกลับก้าวร้าวขึ้นมา และไม่ลังเลที่จะโจมตีเธอ ความรู้สึกที่ว่ามันสามารถเปลี่ยนจากความสงบเป็นความโกรธเกรี้ยวได้ในชั่วขณะ ยิ่งทำให้มันกลายเป็นสัตว์ประหลาดที่ดูคาดเดาไม่ได้ นอกจากนี้การปรากฏตัวของแบมเบิลบอลในพื้นที่ที่ลึกลับและอันตรายอย่าง Axis Mundi ซึ่งเป็นดินแดนใน Hollow Earth นั้น ยิ่งทำให้บรรยากาศรอบตัวของมัน เต็มไปด้วยความลึกลับและน่าสะพรึงกลัว เปรียบเสมือนกับตัวแทนของพลังธรรมชาติ ที่ถูกบิดเบือนจนกลายเป็นปีศาจ มากันที่เหล่าสัตว์ประหลาดจากเกาะกะโหลกกันบ้าง เกาะที่ขึ้นชื่อเรื่องความอันตราย และเต็มไปด้วยเหล่าสัตว์ประหลาดจอมกระหายเลือด เริ่มกันที่ตัว basic อย่าง Mother Longlegs สัตว์ประหลาดแมงมุมยักษ์จาก Kong Skull Island มันเป็นหนึ่งในสัตว์ประหลาดที่น่าขนลุก และน่ากลัวที่สุดบนเกาะกะโหลก ด้วยลักษณะทางกายภาพ ซึ่งเป็นแมงมุมยักษ์ที่มีขายาวอย่างผิดธรรมชาติ ร่างกายของมันมีลักษณะเหมือนกับท่อนไผ่ทำให้มันสามารถซ่อนตัวอยู่ในป่าได้อย่างแนบเนียน การที่ Mother Longlegs ดูเหมือนกับต้นไม้ที่ไม่มีชีวิตนั้นทำให้บรรยากาศรอบตัว เต็มไปด้วยความอึดอัดและหวาดระแวง กว่าจะรู้ตัวนั้นก็กลายเป็นอาหารให้กับเจ้าแมงมุมไปแล้ว อีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้มันน่ากลัว คือพฤติกรรมการล่าของมัน เมื่อเหยื่อเข้ามาใกล้ มันจะใช้ขาอันเรียวยาวของมัน แทงลงบนตัวเหยื่อด้วยความรวดเร็ว ซึ่งการที่มันปรากฏตัวอย่างกระทันหัน จากต้นไม้ที่ดูเหมือนจะไม่มีชีวิตนั้นสร้างความรู้สึกหวาดกลัว และไม่สามารถคาดเดาได้ว่ามันจะโจมตีเมื่อไหร่ Mother Longlegs ไม่เพียงแต่โจมตีด้วยขาอันแหลมคมของมันเท่านั้น แต่ยังสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็วแม้จะมีขนาดตัวที่ใหญ่ มันสามารถเคลื่อนตัวผ่านพุ่มไม้หรือพื้นที่แคบโดยไม่ติดขัดทำให้มันเป็นนักล่าที่น่ากลัวและยากที่จะหลบหนี บรรยากาศของป่าที่ Mother Longlegs อาศัยอยู่นั้น เต็มไปด้วยความมืดมิดและอันตราย ไม่มีใครรู้ว่าต้นไม้ที่เห็นอยู่นั้นจะเป็น Mother Longlegs หรือไม่ สิ่งนี้สร้างความหวาดกลัว และความรู้สึกกดดันให้กับผู้ที่ต้องเดินผ่าน เพราะพวกเขาอาจจะได้ไปหวันโดยไม่รู้ตัว ตัวต่อมายังคงอยู่กับเหล่านักล่าบนเกาะกะโหลก ส่วนตัวผมรู้สึกขนลุกกับเจ้านี่เป็นพิเศษกับ Silent Jaw จาก comic Bird of Kong ซึ่งบทบาทของเจ้าหมอนี้นั้นค่อนข้างน้อยเลย ในขณะที่ทีมโมนาชและชาวอีวีได้วิ่งตามลูกทีมอย่างลิชิโอขึ้นฝั่งอยู่นั้น พวกเขาก็ได้พบว่าพื้นที่พวกเขายืนอยู่ มันคือหลังของเจ้าไซเดนเจาที่พรางตัวรอเหยื่ออยู่ ซึ่งคนในทีมส่วนใหญ่ก็ไหวตัวทัน และได้วิ่งหนีมันไปยังซากเฮลิคอปเตอร์ ก่อนจะได้ยินเสียงคำรามของคอง และได้พบกับเจ้าไซเลนเจาในสภาพที่กลายเป็นศพ บทน้อยเกิน โดยส่วนตัวผมเองเป็นคนที่กลัวจระเข้หรือพวกหนองน้ำอยู่แล้ว ยิ่งมาเจอเจ้าไซเดนเจา มันเหมือนเป็นการนำฝันร้ายทั้งสองของผมมายำรวมกัน แม้ว่ารูปร่างหน้าตาของมันจะแทบไม่ต่างจากจระเข้บนโลกของเรา แต่สิ่งที่ทำให้มันน่ากลัวคือความสามารถในการพรางตัวจนดูเหมือนเกาะ หรือส่วนหนึ่งของชายฝั่ง เนียนไม่เนียน แม้แต่ชาวอีวีที่อาศัยอยู่บนเกาะมานาน ก็ยังไม่สามารถแยกออกจนเผลอขึ้นไปเหยียบบนตัวมันช็อตนี้ถ้ามีในหนังนี้ jump scare ชัดๆเลย เมื่อมันอ้าปาก ปากที่เปิดกว้างของมันนั้นจะดูเหมือนถ้ำทำให้สิ่งมีชีวิตหรือเหยื่อของมันบางครั้ง อาจจะเดินเข้าไปในปากของมันโดยไม่รู้ตัว รู้ตัวอีกทีก็ไปต่างโลกแล้วมั้งเนี่ย ต่อเนื่องกับเจ้าไซเลนเจาหลังจากที่มันถูกจัดการโดยคอง เหล่าสัตว์ที่หิวโหยอย่างไซโควอลเจอร์และเจ้า Dead Jackal ได้ลงมาลุมถึงร่างของมันทำให้กลุ่มคณะสำรวจต้องวิ่งหนีอีกครั้ง แต่เหมือนจะหนีเสือปะจระเข้พวกเขาได้วิ่งผ่านหนองน้ำและได้พบกับเจ้า Swamp Locust สัตว์ประหลาดรูปร่างคล้ายตะขาบที่แอบพรางตัวเป็นกิ่งไม้เพื่อรอดักจับเหยื่อ แม้ว่าบทบาทของมันจะน้อยกว่าเจ้าไซเลนจอลแต่ความน่ากลัวของมันเรียกว่าไม่แพ้กันเลย Swamp Locust มันมีหน้าตาคล้ายกับตะขาบที่มีขายาวมากเหมือนกับกิ่งไม้ ผิวของมันมีสีน้ำตาลอมเขียว และถูกปกคลุมไปด้วยเขาและหนาม ปากของมันมีลักษณะเป็นวงกลมเหมือนกับปลิงทะเล และเต็มไปด้วยฟันอันแหลมคมที่เรียงตัวเป็นวงกลม ด้วยรูปร่างที่คล้ายกับตะขาบยักษ์ หากเป็นคนที่กลัวตะขาบอยู่แล้ว เจ้านี่อาจจะกลายเป็นฝันร้ายเลยก็ได้ นอกจากนั้น Swamp Locust ยังมีความสามารถในการพรางตัวที่แทบไร้ที่ติ ด้วยการซ่อนร่างของมันไว้ใต้น้ำและยืดขาที่ยาวคล้ายกิ่งไม้ออกมาบนผิวน้ำทำให้มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของพืชพันธุ์บนหนองน้ำ ความน่ากลัวของมันอยู่ตรงที่เหยื่อจะไม่สามารถแยกแยะระหว่างธรรมชาติและภัยคุกคามได้ เหยื่อที่เดินผ่านน้ำจะไม่รู้ตัวเลยว่ากำลังถูกตามล่าทำให้มันสามารถโจมตีได้โดยไม่ทันตั้งตัว ตัวต่อมาหากพูดถึงสัตว์นักล่าบนเกาะกะโหลก จะไม่พูดถึงมันก็คงไม่ได้ กับสุดยอดคู่ปรับอันดับหนึ่งของคองบนเกาะ Skullcrawler ถ้าถามผมว่าสัตว์ประหลาดตัวไหนบนเกาะกะโหลกที่น่ากลัวที่สุด เจ้า Skullcrawler คงจะเป็นคำตอบแรกๆ ที่แล่นเข้ามาในหัว ไม่ว่าจะทั้งรูปลักษณ์ที่น่าสะพรึงกลัวและผิดธรรมชาติ Skullcrawler มันมีรูปร่าง คล้ายกับงูยักษ์ที่มีสองขาผสมกระดูก มาพร้อมกับผิวหนังที่บางจนเห็นกระดูกสันหลัง ยิ่งทำให้มันดูเหมือนกับซากโครงกระดูกที่มีชีวิต ตรงส่วนหัวของมันจะมีเบ้าตาหลอกบนใบหน้า ซึ่งทำให้มันดูเป็นสัตว์ที่ไร้อารมณ์และคาดเดาไม่ได้ นอกจากนั้นมันยังมีปากที่กว้างจนน่าขนลุก และเต็มไปด้วยฟันที่แหลมคม ไว้สำหรับกัดกระชากเหยื่อของมันอย่างไร้ความปราณี อีกทั้งมันยังมีลิ้นที่ยาว จนสามารถจับเหยื่อในระยะไกลได้ แม้ว่ารูปร่างของมันจะดูไม่สมส่วน แต่พวกมันกลับมีความเร็วที่น่าเหลือเชื่อ มันสามารถกระโจนและปีนป่ายได้อย่างง่ายดาย ด้วยขาคู่หน้าและลำตัวที่ยาว ช่วยให้มันพุ่งโจมตีเหยื่อได้อย่างว่องไว ด้วยความสามารถในการเคลื่อนที่ที่ผิดปกตินี้จะช่วยสร้างบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนและความหวาดกลัว เพราะคุณไม่รู้ว่า Skullcrawler จะโผล่มาจากทิศทางไหน หรือถูกจู่โจมเมื่อไหร่ ซึ่งในนิยายได้มีการบรรยายถึงความสามารถสุดหลอนของมันอย่างการลอกเลียนเสียงมนุษย์
Hello.
ใช่ครับ พวกมันลอกเลียนเสียงคนได้ โดยมันได้ใช้ล่อจุนเปอิคาริ เพื่อนทหารชาวญี่ปุ่นของแฮงค์มาโล ด้วยเสียงของเด็ก ซึ่งชะตากรรมของพี่แกก็ตามที่บอกในหนังเลย Skullcrawler เป็นสิ่งมีชีวิตที่ดุร้ายและโหดเหี้ยม ซึ่งดูเหมือนว่ามันจะโจมตีทุกสิ่งที่มันเห็น เนื่องจากความหิวที่ไม่รู้จักพอ โดยโมนาชได้อธิบายว่าพวกมันเป็น hypervore หรือพวกกินไม่รู้จักอิ่ม เนื่องจากระบบย่อยอาหารที่ทำงานได้อย่างรวดเร็ว มันจึงสามารถตามล่าเหยื่อของมันได้อย่างไม่ลดละ จนกว่าเหยื่อของมันจะหมด และที่น่าตลกก็คือ สายพันธุ์ของเจ้า Skullcrawler นั้น เรียกได้ว่าแทบจะมีอยู่เกลื่อน มีตั้งแต่ไซส์เล็ก 3 เมตร ไปจนถึงไซส์ใหญ่เกือบเท่าคองอย่าง Skull Devil ที่นอกจากจะมีขนาดตัวที่ใหญ่แล้ว มันยังมีสติปัญญามากกว่า Skullcrawler ตัวอื่นๆ และพวกมันยังเป็นสายพันธุ์ที่ทำลายล้างบรรพบุรุษของคองจนเกือบหมดสิ้น มันจึงมีความสำคัญทางจิตใจสำหรับคอง เพราะพวกมันเป็นเหมือนเงาแห่งความสูญเสียและความโหดร้ายที่คอยตามหลอกหลอน การปรากฏตัวของมันทำให้ทุกสิ่งรอบด้าน ดูเหมือนจะเต็มไปด้วยความทุกข์ทรมาน และการล่มสลาย เรียกว่าน่ากลัวทั้งในแง่รูปลักษณ์และจิตใจกันเลยทีเดียว ตัวต่อมากับหนึ่งในไททันขวัญใจแฟนๆ Monsterverse อย่างคิงกิโดลาซึ่งหลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยคิงกิโดล่ามันน่ากลัวยังไง ออกจะเท่ด้วยซ้ำ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายถึงความน่ากลัวของมันทีละข้อกัน ส่วนตัวผมคิดว่าความน่ากลัวของคิงกิโดล่านั้น มาจากต้นกำเนิดของมันที่มาจากนอกโลก ซึ่งมันให้ความรู้สึกถึงความ cosmic horror หรือสิ่งที่อยู่เหนือการรับรู้ของมนุษย์ บวกกับขนาดตัวของมันที่มากถึง 158 เมตรทำให้มนุษย์ในสายตาของมันนั้น เป็นเพียงแค่เศษฝุ่นเล็กๆในจักรวาล ไม่มีพลังอำนาจ ความรู้ หรือความสำคัญอะไรต่อมัน หลับตาฟังนึกว่าคทูลู ถ้าให้ยกตัวอย่างถึงฉากที่ทำให้มันดูน่ากลัว คงเป็นฉากไหนไปไม่ได้ นอกจากฉากที่ยานบัญชาการของโมนาชได้ทำการล่อเจ้าโรแดน ให้เข้าไปต่อสู้กับคิงกิโดล่าในพายุสายฟ้า ซึ่งคิงกิโดล่าจะค่อยๆปรากฏตัวมาเป็นเงา เผยให้เห็นถึงร่างอันใหญ่โตของมัน บวกกับบรรยากาศที่มืดและอึมครึม ยิ่งส่งผลให้ฉากนี้ดูหลอนและน่ากลัวมากยิ่งขึ้น ซึ่งเราไม่ค่อยเห็นหนังสยองขวัญที่เล่นกับฉากบนท้องฟ้าแบบนี้สักเท่าไหร่สำหรับฉากนี้ถือว่าทำถึงมากๆ ใครที่เป็นโรค megalophobia หรืออาการกลัวของใหญ่นี้น่าจะขนลุกกับฉากนี้พอสมควร อีกทั้งด้วยพลังในการสร้างพายุของมัน บวกกับกระแสไฟฟ้าในร่างกาย ส่งผลให้ไอน้ำในอากาศร้อนจัด จนเกิดเป็นพายุสายฟ้าขนาดใหญ่ในทุกที่ที่มันไปทำให้บรรยากาศรอบตัวของมันดูอึมครึมและน่ากลัว ปกติเห็นฟ้าร้องก็กรี๊ดแต๋วแตกอยู่แล้ว ถ้าเจอพายุสายฟ้าของมัน ผมน่าจะช็อกตาย ซึ่งในนิยายยังได้บอกเอาไว้ว่าสิ่งนี้เพียงพอที่จะทำให้สิ่งมีชีวิตบนโลกสูญพันธุ์ได้ แม้ว่าจะไม่มีไททันตัวอื่นมาร่วมทำลายล้างก็ตาม ก็คือจะบอกว่ามันตัวเดียวก็สามารถทำลายล้างโลกได้แล้ว เป็นไง นี่มันเลิฟคราฟชัดๆ รวมไปถึงความสามารถในการฟื้นตัวของมัน เมื่อหนึ่งในหัวของมันถูกฉีกออกในการต่อสู้กับกอซิลลา มันกลับสามารถงอกหัวขึ้นมาใหม่ได้ ในเวลาอันรวดเร็ว ทำเป็นเล่นไป ฉากนี้ก็แอบหลอนเหมือนกันนะ ซึ่งความสามารถเหล่านี้ทำให้การเผชิญหน้ากับมันในแต่ละครั้ง ยิ่งดูน่าสิ้นหวังมากขึ้น แม้จะมีกอซิลลาก็ไม่ได้ช่วยให้รู้สึกอุ่นใจมากนัก คาแรคเตอร์ที่ชั่วร้ายและคาดเดาไม่ได้ คิงกิโดลา แสดงให้เห็นถึงความมุ่งร้ายอย่างแท้จริงต่อเหล่ามนุษย์ ที่ตัวเล็กเกินกว่าจะทำร้ายมันได้ อย่างตอนที่มันยิงลำแสง Gravity Beam ใส่เหล่ากลุ่มทหารจนกลายเป็นผุยผง พร้อมกับไล่ล่าดรวิเวียนเกแฮม จนเกิดเป็นฉากช็อกในช่วงต้นเรื่อง ดรริกสแตนตันคาดการณ์ว่าเป้าหมายสูงสุดของคิงกิโดลาคือการปรับสภาพของโลกให้เหมือนกับตัวของมันเอง ซึ่งในนิยายยังได้กล่าวว่ามาร์คลัสเซลเชื่อว่าคิงกิโดลาพยายามฆ่าทุกชีวิตที่ไม่ใช่ตัวมัน เพราะมันถูกผลักดันด้วยความเกลียดชังและความมุ่งร้าย เรียกว่าเป็นสัตว์ประหลาดที่ชั่วยันเงาจริงๆ อีกทั้งด้วยความที่หัวของมันทั้งสามมีบุคลิกเป็นของตัวเอง ซึ่งสามารถเห็นได้จากการแสดงออก การกระทำและปฏิกิริยาต่างๆของพวกมัน ซึ่งดูเหมือนกับแฝดสามทำให้การกระทำแต่ละอย่างของมันไม่สามารถคาดเดาได้ ยิ่งทำให้ยากต่อการรับมือ โดยรวมเจ้าคิงกิโดลาเป็นหนึ่งในศัตรูของกอซิลลาที่สามารถแสดงออกถึงความสิ้นหวังในการรับมือกับมันได้อย่างชัดเจนที่สุด แม้จะไม่ใช่สัตว์ประหลาดที่ตั้งใจออกแบบมาให้ดูหลอน แต่ฉากบางฉากของมันกลับทำออกมาได้น่าขนลุก บวกกับบรรยากาศรอบตัว และคาแรคเตอร์ของมันยิ่งส่งให้มันกลายเป็นหนึ่งในสัตว์ประหลาดที่น่าสะพรึงกลัวไปโดยปริยาย และเพื่อนๆล่ะครับ คิดเหมือนผมกันหรือเปล่า ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้เลย นอกจากเหล่าสัตว์ประหลาดที่ผมกล่าวมานั้น เพื่อนๆมีตัวไหนในใจกันบ้าง และความกลัวของทุกคนเป็นยังไง ลองมาแชร์ประสบการณ์กันหน่อย สำหรับในคลิปนี้ ผมก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ถือเป็นคอนเทนต์สั้นๆ ต้อนรับเทศกาล halloween แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงๆรวยๆทุกคนเด้อ